คราวนี้พอเข้าไป ก็ปรากฏว่าพรานที่เขานำทางเนี่ยเขาไปยิงเก้งได้ตัวหนึ่งเก้งคือฟานนะเขาเรียกฟานเก้งนะฮะ ก็เอามาทำ มาชำแหละกัน เพื่อจะทำอาหารกินนะฮะ ตอนนั้นก็ช่วงเย็นละ ข้างๆมันก็จะมีลำห้วยอยู่ ผมก็เตรียมจะไปอาบน้ำเพราะระหว่างทางมาเนี่ยทางมันในป่าไง ผมต้องมีหน้าที่ช่วยเขาเก็บกิ่งไม้ขวางทางอะไรเหงื่อก็เต็มตัว นุ่งผ้าขาวม้าตัวเดียว นุ่งผ้าขาวม้าตัวเดียวแต่ว่าที่เอวนี่ยัง คาดปืนอยู่นะเข็มขัดปืนอยู่นะครับเตรียมจะไปอาบน้ำมันใกล้ค่ำแล้ว ใกล้ค่ำแล้ว เข้าใต้เข้าไฟนะฮะ ก็ปรากฏว่า ไอ้พรานอีกคนเนี่ยมันได้ยินเสียงเป๊บฮะ เสียงเป๊บเป๊บอย่างเงี้ย มันก็บอกว่าเสียงฟานเสียงเก้งนะฮะ เสียงฟานเสียงเก้งมันก็เตรียมจะไปยิงอีกตัว เดี๋ยวมึนหัวหน่อยนะกล้องมัน <laughs> ผมก็ตั้งมัน ไอ้ห่ามันหมุนไปซ้ายก็ไปขวาไปขวาก็ไปซ้ายกูละงงกับมันจริงมา ก็ เขาก็ถือปืนลูกซองหรือปืนแก๊ปไปกระบอกหนึ่งแล้วเขามีไฟตอนนั้นมีไฟ ติดที่หัวแล้วแต่ไม่ใช่ไฟใช้แบตเตอรี่นะ จะใช้ลังถ่าน ใช้ลังถ่านหลายๆก้อนน่ะถ่านไฟฉาย เนี่ยหลายๆก้อนน่ะไป ตรงที่มันไม่เป็นป่าเนี่ยมันก็ยังพอมีแสงหน่อยแต่พอเข้าไปในป่าปุ๊บเนี่ยมันเริ่มมืดมองไม่เห็นแล้ว เขาก็ฉายไฟไป พอฉายไฟไปมันก็เห็นตาแดงๆ คือแสงไฟฉายที่ส่องไปในป่าเนี่ยพอเจอตาสัตว์แม้แต่ตาแมงมุมตานกอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีแสงสะท้อนมาเหมือนกระจกนะครับตาสัตว์เนี่ยจะเหมือนกระจก แสงจะสะท้อนมาถ้าตาเสือก็ จะสีแดงห่างหน่อยนะฮะ เราสังเกตง่ายๆเวลาส่องสัตว์เนี่ยคือ เราเข้าไปเที่ยวในป่าเนี่ยเราใช้ไฟฉายระดับสายตาส่องไปปุ๊บอย่างนี้นะครับ ถ้าเจอตาสีเขียวจะเป็นสัตว์กินหญ้า แต่ถ้าตาสีแดงจะเป็นสัตว์กินเนื้อเขาจะแยกอย่างนั้นนะฮะ อันนี้ไอ้ ทิดวิงเนี่ยที่ไปด้วยเนี่ยจำชื่อได้แล้วชื่อทิดวิงรูปร่างล่ำบึ้บเลย ทิดวิงส่องไปปุ๊บไปเจอตา ผมก็มองไม่เห็นเพราะผมเดินตามไปบอกเดี๋ยวกูไปดูด้วย <laughs> เดินตามหลังเข้าไปเดี๋ยวกูไปดูด้วย ปรากฏพอมันส่องเห็นตาเขามันยิงเลยตุ้มเข้าไป พอยิงตุ้มเข้าไปปุ๊บเนี่ย ปรากฏมันไม่ใช่เก้ง มันเป็นหมีควาย อุ้มขึ้นมาเลยครับหมีควาย มันยืนขึ้นอุ้ม ร้อง มาไอ้ทิดวิงทิ้งปืนวิ่งกลับหลังเลยมันเป็น ไอ้ป่าสาบเสือเนี่ยสูงแค่หน้าอกอะ ชนผมหงายท้องเลย ผมหงายท้องปุ๊บเนี่ยไอ้หมีก็ยืนมันคงยืนด้วยความโกรธนะเพราะว่าลูกปืนนัดแรกเนี่ยไปเข้าใกล้ๆหัวมันนะแต่มันไม่ตายอ่ะ ผมก็ตกใจแต่ปืน11ผมเนี่ยผมขึ้นลำไว้อยู่แล้วขึ้นลำแล้วก็เซฟเขาไว้อยู่แล้ว ตอนนั้นเนี่ยมันมีลูกกระสุนปืน11 มม.ไม่ใช่ลูกหัวบอลธรรมดานะลูกหัวบอลลูกไม่กี่บาทฮะ มันไม่แรง เขาจะมีลูกหัวรู Jacket Hollow Point เนี่ย ของเฟเดอรัล ของยี่ห้อวินเชสเตอร์ ของยี่ห้อเลมิงตัน แต่มันมีอีกอันหนึ่งรู้สึกจะเป็น เขาเรียกลูก Black Talon หัวจะดำเลยแล้วก็เป็นหัวรูมีแฉก กระสุนอื่นนัดหนึ่งประมาณไม่กี่บาท10 กว่าบาทไอ้ลูก Black Talon เนี่ย นัดร้อยกว่าบาทนะครับสมัยปี17นะครับ100 กว่าบาทเงินเดือนผม700 750นะครับเงินเดือนผม ผมก็ไปซื้อมา8 นัดไว้สำหรับคาปืนเขาไว้ถ้ายิงกับคนร้ายเนี่ยนัดเดียวเนี่ยอยู่แน่ มันจะแรง ผมตกใจมันระยะห่างไม่กี่เมตรน่ะ ก็ใช้ปืน11 มม.ผมเนี่ย ทิ่มสองมือเข้าไป ยิงหมี ตุ้ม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 ยิบเลยหมดแม็กไอ้แม็กลูกกระสุนสำรอง ห้อยอยู่ที่เอวเนี่ยแม็กละ7 นัด2 แม็ก14 นัด ไม่ใช้กระสุนสำรองแล้วครับก็หมุนตัวได้ก็ตะกายทิ้งปืนเลยตะกายหนีเพราะว่า หมีมันชะงักโดนปืนแล้วมันก็ชะงักเงี้ยแต่มันก็จะเข้ามา แต่ว่ามันยังไม่ได้ทิ้งตัวควบผมนะ โอ้ยตาเหลือกเลยหนีอย่างหมาเลยพระขม้าหลุดเลยเหลือกางเกงในตัวเดียวเนี่ยห้อยปืนมา วิ่ง วิ่งมาที่กระท่อม แต่ไม่ได้วิ่งหนีแบบหมานะวิ่งมาเอาปืนลูกซอง5 นัดผมที่วางเข้าไว้อะ พอได้ลูกซอง5 นัดได้ผมก็วิ่งสวนเข้าไปอีก สวนเข้าไปว่ามันจะตายไม่ตาย ผมเห็นมันนอนฟุบอยู่ผมก็ใส่ได้ลูกซอง5 นัดเบาหนิงลูก SG ยิงไป1 นัดเนี่ยจะมีกระสุนนะ9 เม็ดก็อัดไปตุ้ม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 ไป ปุ๊บมันก็นิ่งไม่ไหวติงเนี่ย เขาบอกว่าสัตว์เนี่ยถ้าตายจะลืมตา ถ้าเกิดว่า มันยังหลับตาแสดงมันยังไม่ตาย <laughs> ผมก็ดูเอ๊ะมันหลับมันลืมว่า <laughs> มันหลับหรือมันลืมนะจะเอาไม้แหย่ก็ไม่ได้เดี๋ยวมันตกเอาตายนะฮะ นี่เป็นการยิงสัตว์ที่ไม่ได้ตั้งใจเลย ไม่ได้ตั้งใจผมจะไม่ค่อยล่าอะไรเลยนะครับ แต่คนอื่นเขาจะล่าผมก็ไม่ได้ห้ามถ้าได้มาผมก็กินกับเขาด้วยมาแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเตรียมหมูเตรียมไก่ไปแล้วนะฮะจะเข้าป่านี่ผมจะ เอาไก่สองตัวสับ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 เข้าไว้ รากผักชี หอมกระเทียมรากผักชีกระเทียม ใส่เกลือหน่อยจะทำไก่คั่วเค็มไปไก่คั่วเค็มไปก็จะ ทำไปสองตัวนี้ก็อยู่ได้หลายวันมีอะไรข้าวสวยร้อนๆก็จะ ไก่คั่วเค็มใส่ไปชิ้นสองชิ้นก็กินนะครับแล้วก็น้ำพริก เผาตำไปเองเมื่อก่อนไม่มีน้ำสมัยก่อนไม่มีน้ำพริกเผาขายอย่างนี้นะครับ สมัยผมนี่ ไม่คิดว่าเขาจะทำน้ำขวดขายนะคุณ น้ำขวดเนี่ย ไอเนี่ยน้ำขวดเนี่ย <laughs> น้ำขวดเนี่ย ไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะมาขายได้นะ สมัยนั้นนี่ คนที่กรอกน้ำใส่ขวดเนี่ยคือพวกที่ประทานโทษนะ เป็นพวกที่ต้องอยู่ในซ่อง ซ่องผู้หญิงที่เขาขายตัว
เวลา
ถ้าไปเขาจะเอามีขวดแม่โขงอ่ะขวดแม่โขงอ่ะมีน้ำไว้ขวดหนึ่งนะครับ ถ้าเข้าไปเที่ยวมันก็จะมีกระโถนไว้ใบหนึ่งนะฮะเสร็จภารกิจก็เอาน้ำขวดเนี่ยนั่นคือถ้าบอกไอ้นี่กรอกน้ำใส่ขวดขายนี่ มันเหมือนกับพวกอยู่ ในซ่องโสเภณี
รู้เลย
ครับ และน้ำเนี่ย ในชนบทเราเนี่ยเขาจะมีโอ่งน้ำฝนตั้งไว้หน้าบ้านนะครับแล้วจะมีขันไว้ให้ถ้าทางเหนือเขาจะมีกระบวยตักไว้คนเดินทางผ่านไปผ่านมาเขาถือว่าให้เป็นทาน เขาก็นั่น ไม่คิดว่ามันมาทำน้ำขวดขายกันนะ ผมบ้านเมืองมันเปลี่ยนไปนะเปลี่ยนไปเหมือนตอนเนี้ย <laughs> เนี่ยมี TikTok มี Facebook มี LINE อะไรให้ผมได้มาเจอกับ FC นะฮะมา ไปเที่ยวป่าแต่ละครั้งเนี่ย ไม่ใช่ไม่เปลืองตังค์นะ เปลืองนะครับ หนึ่งเนี่ยจะต้องเตรียมเสบียงพวกข้าวสารอาหารแห้ง ขนมสมัยนั้นมีขนมคือ ขนมถั่วตัด ถั่วกระจกอะนะครับถั่วกระจกอะนะครับจะเป็นขนมถั่วตัด เราก็จะเตรียมถั่วตัดไปนะครับ เวลาเดินเหนื่อยๆก็จะกินถั่วตัดมันมีน้ำตาลด้วยอะไรด้วยเนี่ย แต่ว่าบางครั้งนี่ไม่มีถั่วตัดไปเนี่ยถั่วตัดมันเอาไปแล้วมันทำกับข้าวไม่ได้ เราจะใช้น้ำตาลงบ น้ำตาลงบที่เป็น น้ำตาลปี๊บน้ำมันตาลมะพร้าวนะครับที่ เป็นเหมือนขนมถ้วยอ่ะ เวลาเราหิวเราก็ หักหน่อยใส่ปากเขาไว้มันก็ทำให้ร่างกายเนี่ยมีความสดชื่นขึ้นอะไรขึ้นนะฮะ แล้วก็ใช้ทำขนมได้ไง และขนมที่ของหวานที่จะเอาเข้าป่าเนี่ยคือเม็ดแมงลัก เม็ดแมงลักเม็ดแมงลักกับถั่วเขียวนะครับเม็ดแมงลักกับถั่วเขียว เข้าไปก็เอาเม็ดแมงลักเนี่ยแช่น้ำเข้าพอมันอืดแล้วมันบานเต็มที่แล้วเนี่ย ก็เอาน้ำตาลเนี่ย ขยำขยำให้ขยำน้ำอุ่นนะขยำน้ำอุ่นนะให้มันหวานหวานหน่อยแล้วก็ปนกับไอ้เม็ดแมงลักเนี่ยแล้วก็กินกัน หรือไม่นั้นก็เป็นถั่วเขียวต้มน้ำตาล ถั่วเขียวต้มน้ำตาลเนี่ย มันมีหลักอย่างนี้นะครับ <laughs> ผมเข้าไปเที่ยวป่ากันเนี่ยปรากฏว่าลูกน้องผมเนี่ยก็ทำถั่วเขียวต้มน้ำตาลให้ ปรากฏว่าพอมากินนะโอ้โหแข็งเป๊กเลย
อ๋อผมใส่น้ำตาลไปก่อน
แม่งใส่น้ำตาลไปก่อนฮะมันต้มน้ำร้อนเดือดแล้วมันใส่น้ำตาลทรายไปนะฮะใส่น้ำตาลทรายไปแล้วมันก็ใส่ถั่วเขียวไปต้มมาพอมากินเนี่ยกุ๊บกุ๊บเหมือนหุงข้าวดิบอย่างนั้นแหละเราบอกเฮ้ยไอ้ห่ามึงต้มยังไงวะ
เรียบร้อย
มันบอกเฮ้ยต้มไม่ยากแม่งก็เอาถั่วเขียวใส่น้ำตาลใส่อะแต่มันสลับกันนิดเดียวอะ แทนที่มันต้มถั่วเขียวให้มันถั่วเขียวใส่น้ำตาลใส่อะแต่มันสลับกันนิดเดียวอะ แทนที่มันต้มถั่วเขียวให้มันบานก่อนนะแล้วค่อยใส่น้ำตาลตอนท้ายนะมันดันใส่น้ำตาลไปก่อนมันเลย นี่มันเหมือนคนทำกับข้าวอ่ะ คนทำกับข้าวอ่ะ วัตถุดิบเหมือนกัน แต่อร่อยผิดกันนะฮะ นี่คือคนทำกับข้าวนะครับ แล้วไปเล่า ตั้งแต่ สมัยโน้นนะครับ พื้นที่ที่ไปไกลที่สุดคือบ้านแก่นมะกรูด บ้านแก่นมะกรูดอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีเนี่ย